วันนี้นะครับจะพามาประวัติศาสตร์แห่ง ชาติหนึ่งของเมืองลำปาง ที่ผมยืนอยู่นี่คือ เจ้าพ่อประตูผาหรือพญามือเหล็ก เป็นคนบ้านต้าบ้านหวดอำเภองาวในปัจจุบันนะครับเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ ได้ศึกษาวิชาอาคมนะครับอยู่ยงคงกับพัน กับเจ้าอธิการ วัดนางยางเขตอำเภอแม่ทะในปัจจุบัน เจ้าพ่อประตูผาเนี่ยหรือพญามือเหล็กเนี่ยสามารถนะครับ ใช้แขนแขนนี่นะครับ แตนโล่นะครับ จนเจ้าบ้านบอกว่าหนาน ข้อมือเหล็กนะครับต่อมานะครับได้เป็นทหารเอกของเท้า ลิ้นการ ลิ้นการก็คือลิ้นน่ะเป็นปากนะครับ การนี่คือภาษาเมืองนะครับลิ้นนี่เป็นปากเท้าลิ้นการ เจ้าผู้ครองเขลางนคร ลำปางนะเป็นผู้เสียสละกล้าหาญชาญชัยนะจิตใจรักชาติบ้านเมือง ดังวีรกรรม ที่จะกล่าวต่อไปนี้นะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายประมาณปีพศสองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดถึงพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าแคว้นลานนาไทยและเขลางนครตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพม่า ท้าวลิ้นการ มีกำลังน้อยต่อสู้บ่ไหวนะครับ จึงหนีไปตั้งรักอยู่ที่ประตูผาคือบริเวณแถวนั้นประตูผานะครับ สถานที่แห่งนี้และมอบให้ขุนนางทั้งสี่คนคือแสนเทพแสนหนังสือแสนบุญเรือนและ เจเลน้อยดูแลนครเขลาง แทนแต่ขุนนางทั้งสาม หาได้คิดจะดูแลบ้านเมืองไม่มีแต่คอยแย่งกัน จะเป็นใหญ่เป็นโต ดังนั้นเจ้าอธิการวัดนายางจึงได้ร่วมกับชาวบ้านออกมาต่อสู้กอบกู้ นครเขลางแต่บ่สำเร็จ ท้าวมหายศพม่าผู้ปกครองนครลำพูน เมื่อได้ชัยชนะแล้วก็หวังจะยึด นครเขลางไว้คือลำปางนั่นแหละครับจึงได้ส่งห่านฟ้างั่งนะครับห่านฟ้าฟื้นและห่านฟ้าแมบ ฟ้าฮ้องนะครับฟ้าแมบและได้ไปเจรจากับขุนนาง ทั้งสี่แต่บ่สำเร็จพม่าจึงฆ่าขุนนางทั้งสามเหลือแต่เจเลน้อยตี้หนีรอดไปสมทบกับกำลังของ ท้าวลิ้นการนะครับที่ดอยประตูผาก็คือที่นี่นะครับพม่าไล่ติดตามมาจนตันนะครับพญามือเหล็กจึงให้เจเลน้อย นำเท้าลิ้นการไปหลบซ่อนหลังถ้ำตนเองถือดาบขวางตางเอาไว้ และได้ต่อสู้กับทหารพม่าจนดาบหักฆ่าฟันทหารพม่าล้มตายเป็นจำนวนมาก ในที่สุดพญามือเหล็กได้อ่อนกำลังลงและได้ เอนกายพิงหน้าผา โดยมือสองข้างถือดาบที่หักอย่างสง่างาม และสิ้นใจในที่สุด ทหารพม่าเห็นดังนั้นคิดว่าเป็นกลอุบายของพญามือเหล็ก เกิดความกลัว มาคิดที่จะต่อสู้และได้หลบหนีไปหมด เมื่อเหตุการณ์สงบท้าวลิ้นกาและเจเลน้อย ได้ออกจากถ้ำที่หลบซ่อน ได้พบว่าพญามือเหล็กได้สิ้นใจตายแล้วแถวบริเวณนี้นะครับ จึงได้ตั้งศาลเพียงตาและอัญเชิญดวงวิญญาณของพญามือเหล็ก มาสิงสถิตอยู่ตั้งชื่อว่าศาลพญามือเหล็ก เพื่อเป็นที่เคารพสักการะแก่อนุชนรุ่นหลังสืบไป ปัจจุบันเรียกว่าศาลเจ้าพ่อประตูผานะครับ นี่ครับผมจะพาไปที่เรือนนักรบนานข้อมือเหล็กนะครับ ตามผมมาเลยครับ นี่คือศาลเจ้าพ่อมือเหล็กนะครับ ผมจะมาสักการะเคารพท่าน ในฐานะวีรบุรุษที่ต่อสู้กับพม่า จนพม่าหนีออกจากบริเวณประตูผานี้ไป